เนี่ยมาตามตัวนี้แหละ
ค่ะ
หมอไม่ไป
ค่ะ
มันเจ็บมานานเจ็บมานานแล้ว
ก็คือคุณป้าทานไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
6 กล่องได้แล้วมั้ง
6 กล่องแต่คุณป้าเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะคุณป้า
กล่องที่2คือว่าเจ็บก็ปล่อยให้มันเจ็บแต่ป้าตามรดน้ำต้นไม้ยืนไม่ได้ป้าน่าจะซื้อเก้าอี้มานั่งแต่ยืนไม่ได้ยืน
ยืนไม่ได้
บางทีขาสั่นหรือว่าไปจับต้นไม้ไว้
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนั่งเก้าอี้แล้วไม่ฮ้อมาแล้ว เมื่อก่อนต้องนั่งนู่นดักข้างหลังนู่นตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือก่อนทานดีบูนต้องใช้เก้าอี้นั่งตลอดเลยแล้วก็รดน้ำต้นไม้แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วหลังจากทานดีบูนเมื่อกี้ดูคุณป้าเดินก็เดินได้คล่องเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ไม่ต้อง เดินได้คล่อง
เวลาลุกเมื่อก่อนคุณป้าลุกยังไงนะที่คุณป้าทำให้ดูเมื่อกี้
อ๋อนี่สมมติว่านั่งพื้นอย่างนี้นะ
ค่ะ
นั่งพื้นอย่างเนี้ย นั่งพื้นอย่างเนี้ย
โอ้ตอนนี้นั่งพื้นได้ด้วยเหรอคะ
นั่งพื้นอย่างเนี้ยนะ
ค่ะ
แล้ว พอลุกขึ้นเนี่ยพอตูดขึ้นเนี่ยตูดขึ้นอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สบายมาก
โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณป้า
จริง
ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงเพื่อกระดูกและข้อเข่า